ราศีมังกรลัคนามังกรนะครับดวงเดือนธันวาเป็นอย่างไรไปดูนะครับอ่าก็ช่วงนี้นะครับสำหรับชาวมังกรเรียกว่าชาวมังกรนะครับต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานอย่างหนักนะครับเพราะจะมีงานเร่งงานยากโปรเจกต์ใหญ่ รวมถึงนะครับภาระผิดชอบงานใหญ่ๆนะครับนะมากกว่าราศีอื่นมากเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับชาวมังกรจะถูกกดดันนะครับจะถูกบีบถูกแรงกระแทกใหญ่ๆนะครับนะเข้ามากับชาวมังกรนะครับจะทำให้ช่วงนี้อาจจะโดนแบบ อาจจะท้อง่ายนะครับอาจจะแบบหมดแรงกายแรงใจนะครับจะทำอะไรช่วงนี้ก็ต้องสู้นะครับนะคุณตั้งเป้าหมายไว้นะครับแล้วก็ทำตามเป้าเนาะจะถูกบีบอัดขนาดไหนก็ทำตามเป้าหมายนะครับรายวันของเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่าท้อซะก่อนนะครับช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเครียดนะครับก็อย่าให้อารมณ์เกิดใน การทำงานของเรานะครับมันไม่ดีนะครับมันไม่ดีมันอาจจะมีปะทะอารมณ์บ้างนะครับเพราะช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดได้ง่ายด้วยนะครับเพราะว่างานมันเยอะนะครับก็หาที่ผ่อนคลายนะครับหาที่ผ่อนคลายถึงแม้ว่าเราอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยดีนะครับแต่เราก็ต้องไปหาที่ผ่อนคลายทางอื่นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีการปะทะกันในที่ทำงานเกิดขึ้นนะครับสำหรับช่วงนี้ของชาวมังกรนะครับอย่าใช้ อารมณ์นำเหตุผลนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบในการทำงานตรวจเช็คงานทุกขั้นตอนนะครับเพราะไม่งั้นข้อผิดพลาดจะเกิดขึ้นบ่อยๆเนาะนะครับอ่ะแต่ช่วงนี้ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับช่วงนี้ผมบอกได้เลยเป็นช่วงนาทีทองของชาวมังกรเพราะหนึ่งงานเยอะแสดงว่าลูกค้าจะเยอะ ต้องเร่งทำทุกอย่างหาลูกค้าทำเอกสารนะมีโอกาสปิดงานใหญ่ๆปิดดีลใหญ่ๆนะใครที่เป็นแบบคนที่ออกไปเจอ ลูกค้าเป็นเซลล์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับปิดปิดดีลได้เลยนะครับช่วงนี้ถือว่าเลิศนะครับประสบความสำเร็จแน่นอนก็ยินดีด้วยสำหรับชาวมังกรต่อไปการเงินนะครับการเงินช่วงนี้นะครับจะมั่นคงมากขึ้นนะเออส่งท้ายปีได้ดีมากนะครับส่งท้ายปีได้ดีมากนะครับจะเอ่อมีการเอ่อมีการเก็บเงินก้อนใหญ่นะครับมีการเก็บเงินก้อนใหญ่มีแบบ โชคเข้ามาหาเรานะครับช่วงสิ้นปีช่วงท้ายปีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้การเงินของคุณจะมั่นคงขึ้นแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะช่วงนี้มันจะถีบคุณปีหน้าจะดีขึ้นมากๆเลยเพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเป็นก้อนนะครับให้ดีวางแผนให้ดีนะครับเอาง่ายๆนะครับแล้วก็อาจจะต้อง save ค่ารักษาพยาบาลสักนิดหน่อยนะครับมีดาวอาจจะต้องแบบ คนในบ้านป่วยป่วยแฟนป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้ระมัดให้ระมัดระวังนิดหนึ่งหรือสัตว์เลี้ยงป่วยนะครับก็อาจจะต้องไปใช้จ่ายตรงนั้นนะครับเป็นก้อนๆไปเนาะนะครับหรือใครที่มีหนี้สินก็อาจจะหมดลงไปนะครับเพราะเรามีเกณฑ์ได้จ่ายเงินก้อนนะครับเราก็อาจจะเอาไปโปะปูนี่นู่นนี่นั่นนะครับก็ยินดีด้วยต่อไปนะครับความรักนะครับความรักคนโสดเนี่ยมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อย่าง รวดเร็วนะครับอย่างรวดเร็วจะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจสดใสเออมีหวังอีกครั้งนะครับยินดีด้วยเนาะสำหรับคนที่โสดนะชาวมังกร นะส่วนคนที่มีคู่นะครับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์จะอบอุ่นดีคอยได้รับการช่วยเหลือดูแลกันมากขึ้น นะครับโดยเฉพาะ ใครที่คบกับชาวต่างชาติ เขาจะ support เรื่องเงินและเรื่องงานของคุณเป็นอย่างดีเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะต่อไปสุขภาพก็ เจ็บคอเล็กน้อยนะครับปวดตามข้อต่างๆนะครับข้อมือข้อเข่าข้อเท้านะครับให้ระมัดระวังเนาะนะครับอ่ะโอเคส่วนใครที่เป็นชาวมังกรทั้งลัคนาทั้งราศีลัคนาฟัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ราศีฟัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่เข้าเกณฑ์ก็สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์ได้นะสามารถมาพูดคุยคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอาไว้เจอกันราศีหน้าจ้านะครับ